สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ งวดประจำวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนดูแนวทางของวันที่ 17 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 16 กันนะคะสำหรับในสูตรมัดรวม แอดลง 2 สูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมใหม่เนาะแอดก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะพี่ๆที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อจะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแอดลงคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 16 กันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูของวันที่ 17 นะคะ วันที่ 16 นะคะแอดให้เด่นที่ 8 กับ 3 ไป เด่นที่ 8 กับ 3 ในรอบเฉพาะกิจนะคะ 5 9 2 นะคะแอดหลุดไป ล่าง 8 7 เด่นที่ 8 มานะคะ 8 7 มาแต่ไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นเนาะก็ยังโอเคนะคะ ยังมาให้อยู่นะคะ มาแนวทางเลขทูบด้วยเนาะสำหรับ 87 นะคะในกลุ่ม ในรอบพิเศษนะคะ ในรอบพิเศษ 172 นะคะ 172 แอดก็หลุดไปเนาะแอดมี 70 73 71 77 มา 72 เนาะพี่น้องจ๋าเสียดายมากๆเลย ส่วนล่างนะคะ 51 51 แอดหลุดไปเนาะวันนี้มากับตัวที่ แอดให้ 1 เพิ่มไปเนาะวันนี้ปกติจะไม่ให้มาแบบนี้ แต่วันนี้ตัดไม่ได้จริงๆ พี่น้องจ๋าก็เลยเพิ่ม 1 ให้เนาะ51 ก็ไปเข้าในตารางนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ 031 031 0 มา 3 มา 1 มา 31 ก็มาตัวที่แอดเน้นนะคะ เด่นที่ 3 เรามา ตารางมา 3 ตัวนะคะ ส่วนล่าง 59 นะคะ ตารางตัวเด่นที่ 5 มาแต่ 59 แอดก็ไม่มีเนาะ ในรอบ VIP นะคะ 076 นะคะ แอดหลุดไปเช่นกัน นะ เบิ้ลที่ 6677 แต่ไม่ได้จับคู่กันเนาะพลาดไปนะคะ ล่าง 75 75 แอดก็หลุดไปเช่นกัน แต่ว่า 5 มาในตารางนะคะพี่ๆจ๋ามาในตารางนะคะ เท่ากับวันนี้ตารางเราแตก4นอยแต่ตัวที่แอดจับคู่มาแค่2คู่นะคะในรอบเฉพาะกิจล่าง แล้วก็ในรอบปกติบนนะคะตัวที่แอดเน้นยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตาม เฉพาะรอบนี้เนาะสำหรับท่านที่งบน้อยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับชุดสายวิ่งสายรูดวันนี้ก็มานะคะสำหรับ ในกลุ่มเนาะที่แอดแยกให้เป็นหน่อยๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยเด้อพี่ๆจ๋าในกลุ่มเรามีหลากหลายแนวทางนะคะเป็นกันเองอยู่กันแบบพี่น้องเด้อพี่ๆจ๋าแต่ว่าวันนี้นะแอดก็หลุดนะคะ แอดก็หลุดไป แอดหลุดไปในรอบเฉพาะกิจเนาะหลุดไปในรอบเฉพาะกิจนอกนั้นก็มาเหมือน ทั้งหมดเลย นะคะ VIP มา2คู่เลยทั้ง7ทั้ง0 0มาในหลักร้อยเนาะ7ก็มาบนล่างเลยนะคะ ส่วน3ก็มาในรอบปกติ ส่วนในรอบพิเศษนะคะมาทั้ง1ทั้ง2ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะพี่ๆจ๋าติดต่อสอบถามแอดได้เนาะ ไปกันต่อนะคะไปกันต่อของวันที่17เสียงอาจจะหายอีกแล้วนะคะพี่ๆจ๋ารู้สึกว่าจะเจ็บคออีกแล้ว หยิบไปผิด เตรียมว่าจะทำลาวพัฒนาด้วย จะ4 ทุ่มแล้วแอดก็ยังไม่เสร็จเลยพี่น้องจ๋าแนวทาง ทั้งในกลุ่มเพิ่งทำในกลุ่มเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำหน้าช่องให้ แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับใน วันที่ 17 พฤษภาคม 2566 นะคะ ฮานอยสูตรมัดรวมนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปเนาะ เด่น ก่อนอื่นเลยเรามาดูตารางตัวเด่นกันว่ามีตัวไหนกันบ้างสำหรับตารางตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมี1 5 6 3 2 0 นะคะ เด่นของแอดก็คือ 6 กับ 2 นะคะ เด่นของแอดก็คือ 6 กับ 2 แต่ถ้าไม่ชอบ 6 กับ 2 ก็สามารถลองนำตัวเด่นในตารางของแอดออกมา ลองดูนะคะสำหรับ 6 นะคะ 6 ที่แอดจับมาก็จะมี 60 61 65 67 มาแล้วมาอีกได้นะคะ 67ส่วนเด่นที่ 2 นะคะ เด่นที่ 2 ก็จะมี 20 23 25 26 นะคะมาดูชุดกันกันบ้าง สำหรับท่านที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ดูในตารางนะคะ พี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันเนาะ มาดูชุดกันนะคะ ชุดกัน อันนี้ 6 หรือ 9 นะคะ พี่ๆจ๋าแอดก็ลืมกลับหัวไปให้ ชุดกันก็จะมี 39 18 ชุดกันนี่ก็จะไปอีกสูตรเลยนะคะ 18 70 71สำหรับสายเบิ้ลนะคะ เบิ้ลแอด มี 44 แล้วก็ 77 มานะคะ วันนี้เบิ้ลแอดก็ไม่ได้ให้ทุกวันแบบนี้เนาะก็จะมาเป็นช่วงๆนะคะตามการคำนวณออกมานะคะพี่ๆจ๋า สำหรับสายเบิ้ลก็ เผื่อชอบนะคะเผื่อชอบนะคะมาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้น ในหลัก 6 กับ 2 นะคะ 6 นะคะแอดก็จะเน้นไปที่ 60 61 ส่วน 2 นะคะแอดเน้นไปที่ 23 แล้วก็ 26 ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่ 39 70 ชื่นชอบเหมือนกันไหมเนาะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะแอดก็ไม่รู้นะคะว่าพี่จ๋าว่าจะมาตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุด แนวทางอาจจะหลายตัวเนาะไม่ต้องตามแอดทุกตัวนะคะ อ่ะแคปไว้เด้อพี่น้องจ้ามักจังตามบ่มักกะผ่านเนาะค่ะเนาะ อ่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยเนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ